เมนูที่สองวันนี้นะคะสำหรับอกไก่นะคะ เราจะทำอกไก่ผัดตะไคร้กันค่ะ เริ่มจากการเตรียมตะไคร้นะคะ ใช้สองหัวนะคะ เรามาเตรียมเครื่องผัดกันค่ะ ใช้เม็ดพริกไทยนะคะ โขลกให้ละเอียดนะคะ ตามด้วยกระเทียมนะคะ ตามด้วยพริกนะคะ ใช้ประมาณ สี่ถึงห้า เม็ดก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ถ้าชอบรสจัดก็ใช้เยอะ ตามด้วยตะไคร้ที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ โขลกให้ละเอียดรวมกันเลยค่ะ มันจะเป็นเครื่องผัดของเรานะคะ และเราก็ตามด้วยกะปิค่ะ สักครึ่งช้อนชาถึงหนึ่งช้อนชานะคะ โขลกไปเรื่อยๆให้ละเอียดนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปผัดค่ะ อ่า เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ มาดูวัตถุดิบอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะใช้ใบมะกรูดด้วยนะคะ เริ่มจากการตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมัน แล้วก็ใส่เครื่องผัดเราที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ลงไปผัดให้หอมเลยค่ะ อ่า พอเริ่มหอมแล้วนะคะ เราก็ใส่อกไก่ของเราลงไปเลย แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะ เติมน้ำอุ่นลงไปสักนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้ไก่เราสุกเร็วขึ้นนะคะ เพราะว่าเนื้อไก่เนี่ยจะสุกช้ากว่าเนื้อประเภทอื่นๆนะคะ เราอาจจะต้องปิดฝาไว้นิดนึงเนาะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ จนไก่ได้ที่ไก่เนื้อไก่เริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงกันค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ซอสหอยนางรม หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็รสดีนิดหน่อยค่ะ ผัดไปอีกสักพักหนึ่งแล้วก็ชิมรสได้เลยนะคะ ถ้าอร่อยแล้วเราก็ใส่ใบมะกรูดปิดท้ายไปเลยค่ะ นะคะ ผัดให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็จะได้อกไก่ผัดตะไคร้ที่น่าทานเลยทีเดียวค่ะ เรียบร้อยนะคะ นี่ รสชาติอร่อยติดใจแน่ๆค่ะ ลองไปทำทานดูนะคะ